สวัสดีครับ ผมนาย Sattawat Chaisorn รหัสนิสิต 6321602060 วันนี้จะมาสาธิตการพับผ้า Napkin เป็นดอกกุหลาบนะครับ อันดับแรกนะครับ จับปลายผ้าอีกด้านหนึ่งชนเกือบจะชนอีกด้านหนึ่งนะครับ จากนั้นม้วนผ้าที่ด้านกว้างเข้าหามุมแหลมด้านบนนะครับ โดยเหลือด้านบนไว้ประมาณ 1-2 นิ้วนะครับ จากนั้นกลับด้านผ้ามา แล้วม้วนฝั่งหนึ่งถึงฝั่งหนึ่งไปถึงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โดยเหลือปลายผ้าไว้ประมาณ 1-2 นิ้วนะครับ จากนั้นนำปลายผ้าอีกด้านสอดใส่ข้างหลังนะครับ เพื่อเก็บปลายผ้า จากนั้นนะครับเราก็จะคลี่กลีบกุหลาบออกมานะก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการพับผ้า Napkin เป็นดอกกุหลาบ ขอบคุณครับ